เข้าสู่ขั้นตอนการทำเหมือนที่เราบอกเมื่อวาน สำหรับเมนูวันนี้เป็นเมนูซุปมะเขือ เป็นเมนูที่สามารถทำทานกินเองได้ง่ายๆ สำหรับขั้นตอนการทำวัตถุดิบเครื่องปรุงต้องใช้อะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ เข้าสู่ขั้นตอนการทำเหมือนที่เราบอกเมื่อวานแล้วนะ วันนี้ไม่ต้องตกใจนะ กูมาแบบเพิ่งเลิกงานแล้วก็มาทำเลย อันนี้ก็แฟนกูอ่านบอกว่าใส่ปลาได้ใช่ไหม อันนี้เป็นปลาอะไรอะ
ปลาสลิดที่แม่ให้มา
ปลาสลิดที่แม่ให้มา เออ นี่มีไข่ด้วย ใส่ปกติเขาใส่ไหมเนื้อปลา
ใส่มันจะได้นัว
เออ ใส่ได้ เขาบอกใส่ได้จะได้นัวๆ ก็ใส่เนื้อปลาแห้ง
ปลาสลิด
แต่เราใช้ปลาสลิดใส่เข้าไป
ก็ตำให้ละเอียด
แล้วก็ขั้นตอนการตำแล้วนะคะ ตำเข้าไปเลย เนื้อปลาของเราตำ เขาเรียกว่าเนื้อพอหยาบๆนะ พอหยาบๆ แล้วก็ตามด้วยมะเขือ เออ ภาษาชัยภูมิเขาเรียกอะไร
มะเขือ
มะเขือ อันนี้มันได้ เราจะใส่มะเขืออะไรก็ได้ใช่ไหม เออ อันนี้มีเราใส่มะเขือเป็นมะเขือพวง
มะเขือพวงเขาเรียกบักแข้ง
บักแข้ง บักแข้ง แข้งนะ บักแข้งนะ ถ้าแข้งอย่างเดียวไม่ได้นะ แข้งอย่างเดียวอาจจะสลบได้ บักแข้ง แล้วก็อันนี้เป็นมะเขือเขาเรียกมะเขือเปราะใช่ไหม
ใช่
มะเขือเปราะกับบักแข้ง บักแข้ง
ส่วนมากเขาต้มใส่น้ำปลาร้าแต่เรามีปลาร้าสุกแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเราใส่น้ำ ปกติเขาจะต้มกับบักแข้งฮะ บักแข้งกับมะเขือเปราะกับน้ำปลาร้าไปเลย
ใช่
แต่ทีนี้เรามีน้ำปลาร้าสำเร็จแล้ว เราก็ใช้น้ำปลาร้าสำเร็จก็ไม่ต้องต้มก็ได้
แต่ว่าน้ำต้มเราเอาไว้
น้ำต้มเอาไว้ใส่ได้
ใส่ทีหลัง
ใส่ทีหลัง อันนี้เป็นเคล็ดลับใช่ไหม
ใช่
ถ้าใส่พร้อมกันเป็นอะไรอ่ะ
มันก็จะตำไม่ได้ค่ะคุณ
อ๋อ ไม่น่าถาม มันจะกระเชาะกระแฉะกระเด็นนั่นเองนะคะ
ตำ
หลังจากนั้นเราก็ตำเลยใช่ไหม
ตำเลยค่ะ
ตำไปเลย
เบาๆค่ะ ไม่ต้องแหลกนะคะ
ค่อยๆโยะโยะโยะเยาะเยาะมือหน่อยโยะโยะเขาเรียกอะไรโยะโยะมือเหรอ
ตำบักแข้งก่อน
ยงยง ฮะ
ตำบักแข้งก่อนเพราะว่าลูกเล็ก
อ๋อบักแข้งลูกเล็ก ยงยงมือนิดนึงไม่ต้องลงกระแทกแรง
ตำพอหยาบ
หยาบหยาบอีกแล้วไม่ต้องแบบว่าละเอียดมาก เออ มันจะไม่อร่อยนั่นเอง
แล้วก็ใส่ปลาร้าปรุงรส
แฟนบอก ปรุงรสเลยเหรอ ปลาร้าใช่ไหม ตามด้วยน้ำปลาร้าอันนี้ก็แล้วแต่ชอบใช่ป่ะ
ใช่ง่าย
แล้วแต่ชอบค่อยๆเติมไปเรื่อยๆค่อยๆปรุงราดเลยเนาะ
ๆเฮ้ยเอาช้อนลองหน่อยสิกะได้เหรอพอก่อนนะคะ
พอก่อน
ฉันกลัวมันเค็ม
กลัวมันเค็มนั่นเองแล้วอะไรต่อ
ผงนัวค่ะ
ผงเขาเรียกว่าเพิ่มความอร่อยอะไรนะ
ใส่ ใส่น้อยไม่แซ่บใส่มากได้แซ่บ
ใส่น้อยไม่แซ่บใส่มากก็
ผมร่วง
<laughs> เราใส่นิดหน่อยพอ เออ พอให้มันได้แบบความนัว
โคเละโคเละ
โคเละโคเละนี่
ใส่น้ำนิดนึง
น้ำนี่น้ำมะเขือ
เพื่อให้ความขลุกขลิก
นิดหน่อย
น้ำต้มสุก
น้ำต้มสุก
พอก่อน
จริงๆแล้วกูอ่านนะไม่เคยทำหรอกแฟนกูอ่านเขาเป็นคนทำ แต่เราก็แบบว่า
ชิมก่อนไหม
อยากลองทำดู
เราทำไม่เยอะเพราะว่ากินคนเดียว
กินคนเดียว นี่กูอ่านกินคนเดียวนะเพราะว่าแฟนกูอ่านเขากินข้าวไปละ เขากินก่อนเดี๋ยวจะชิมนะคะ
น่าจะไม่พอปลานะ
ชิมเบิ้ง
อ้าว
มันยังไม่นัวเนาะ เพิ่ม1ช้อน
อ่ะพอ
2ช้อนทั้งหมดแล้วก็
แล้ว
ราวๆก็4ช้อนเข้าไปละ
ใช่
แต่ก็อย่างที่บอกแหละทั้งนี้ทั้งนั้นคือค่อยๆเติมค่อยๆชิมไม่ต้องรีบ
ใส่เครื่อง ใส่มะนาวนิดนึง
เอาต่อไปเป็นมะนาว
เพื่อให้มีรสชาติ แบบซุป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยใส่มะนาว
ๆมะนาวพอแล้วค่ะนิดเดียวพอนะคะ
ค่อยๆเติมอีกเหมือนกัน
อ่ะ
ตามด้วย พริกผงพริกป่นโรยเข้าไป
ค่ะ
อันนี้ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ก่อนกินรสจัด หน่อยนึง พอไหม
อือฮึแล้วแต่
พอก่อนแล้วก็โคเละโคเละใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
สีพริกยังไม่ออก
แซ่บแล้ว
ขอเติมพริกหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เพราะว่า
ใส่เยอะจะแซ่บมาก
หวานชอบกินรสจัดๆนะอันนี้บอกเลยว่าอยู่รสชาติเนี่ยมันไม่ได้ตายตัวนะว่าต้องรสชั้นรสนี้คือเอาที่เราชอบ ประเด็นน่ะมันอยู่ที่เราชอบถ้าเราชอบรสไหนก็เอารสนั้น อร่อยเราอาจจะอร่อยคนอื่นอาจจะไม่อร่อยเหมือนเราก็ได้ฉะนั้นแล้วเอาเรากินยังไงก็ทำอย่างนั้นดีกว่าใช่ไหม
เอาเครื่องใส่ทีเนี้ย
ต่อไปนี่เครื่องที่เราเตรียมไว้ดูก่อนมีอันนี้อะไรนะใบเลื่อย ใช่ไหมภาษาอีสานเรียกอะไร
ผักชีใบเลื่อย หอมเป๋
หอมเป๊ะหอมแดง
หอมแดงแล้วก็กระเทียม
แล้วก็กระเทียมอันนี้แถม
เราจะคั่วก็ได้นะ
กระเทียมเนี่ยใช่ไหม
เพื่อความหอม
ถ้าคั่วมันจะหอม
แต่เรา ขี้เกียจ
อ๋อ <laughs> เอาไว
อันนี้บักงูงี้เอ้ยอะไรนะ
ลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้าเพื่อความแบบ
คนชัยภูมิป่ะเนี่ย
ใส่เพื่อความขมๆนิดๆเพื่อความเร้าใจ
เพิ่มความขมปลายลิ้นนิดนึง เทเลยใช่ไหม
เทเลยค่ะ
เทไปเลยค่ะนี่
เพราะว่ามันจะหอมแล้วอร่อย
เมื่อกี้ไอ้ตัวกระเทียมเนี่ยคือแฟนบอกว่าถ้าเอาไปอะไรนะไปคั่ว
ไปคั่ว
มันจะได้ความอร่อยมากกว่านี้
ความหอม
แต่เรา คือลดขั้นตอนนั่นแหละ
แต่เราขี้เกียจคั่ว
หิวแล้ว ไม่ใช่ขี้เกียจไม่ได้ขี้เกียจเลยจริงๆสาบานไม่ได้ขี้เกียจ เราแค่บอกลดขั้นตอนนิดนึง ไม่มั่นใจขออีกคำหนึ่ง
หมดพอดี
อันนี้ถ้าเรามีเขาเรียกนะพริกสดเราใส่พริกสดไปด้วยได้ใช่ไหม
พริกถ้าเราใช้พริกสดเราก็คั่วกับกระเทียมหอม
อ๋อได้เหมือนกัน
มันจะได้ความหอม
อันนี้หรือถ้ามีพริกแห้งก็ใส่พริกแห้งได้
ถ้ามีข้าวคั่วก็ใส่ได้
อุ้ยใส่ได้ด้วยเหรอ
หอมเหมือนกัน
เออเอ้ยยังขายข้าวคั่วหรือเปล่ามีไหมมีเรามีข้าวคั่วไหม
ข้าวคั่วเราหมดไงเราขี้เกียจคั่วไง
เอาเหรอ เออถ้าสูตรจริงๆก็คือใส่ข้าวคั่วเข้าไปอีกหน่อยนึง
ข้าวคั่วจะหอมนัว
โหหอมนัวเลย เอาเป็นว่า
ลัดขั้นตอน
มีอะไรใส่ไปก่อน เออ มีอะไรใส่ไปก่อนแต่ขอเติมพริกหน่อยชอบพริกมากเลย
พริกอันนี้ไม่ค่อยเผ็ด
มันไม่ค่อยเผ็ดไงมันก็เลยแบบขอเติม
เดี๋ยวเราเอามาคั่วเองดีกว่าหรือต้องบ้านอสมจิ๋ว
ปกติถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยเราก็จะคั่วกันเอง
ใช่
เพราะว่าพริกคั่วเองเนี่ย เราจะเด็ดคงเด็ดคั่วเขาออกด้วยนะแต่เนี่ยคือมันไม่ได้เด็ดคั่ว มันก็จะทำให้รสชาติของพริกมันจืดลงไปด้วยเนาะ
เสร็จแล้ว
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูซุปมะเขือ เอาเป็นว่าอยากให้ทุกคนเอาไปลองทำทานกันดูนะครับ ส่วนรสชาติเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ถ้าใครมีข้าวคั่วแนะนำว่าให้ใส่เพิ่มเข้าไป จะยิ่งเพิ่มความอร่อยให้กับเมนูนี้อย่างแน่นอนครับ